สวัสดีครับ Songkran DIY ครับ วันนี้มาดูเครื่องเชื่อมตัวใหม่ที่ผมเพิ่งสั่งมา ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ 900 กว่าบาท จะเป็นของยี่ห้อ TOMA นะ Inverter Welder สเปคของตัวเครื่องเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูข้างในแล้วกัน ว่าเขาจะแถมอะไรมาให้บ้าง ก็จะมีเป็นถุงมือนะ ถุงมือนี่ตอนแรกที่ผมเห็นผมนึกว่าเป็นถุงมือหนังนะ แต่พอมาดูจริงๆแล้วมันเป็นถุงมือผ้าฝ้ายนะครับ นี่เนื้อมันจะหยาบๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามันจะทนความร้อนได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวผมลองสวมเข้าไปก่อนว่ามันโอเคไหม ก็ถือว่าสวมได้นะครับ จับได้สบายแต่เรื่องกันความร้อนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นถุงมือหนังเนี่ยมันจะช่วยกันความร้อนได้ค่อนข้างดี มีคู่มือมาให้ด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเครื่องก็ไซส์เล็กๆ น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ สามารถหิ้วไปใช้งานได้แบบสบายๆเลย ตัวเครื่องก็เป็นตัวสีขาวไซส์ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดนึง เดี๋ยวมาแกะถุงพลาสติกออกก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นสีขาวด้านหน้ามี 3 ปุ่มด้วยกัน ด้านหลังพัดลมตัวใหญ่แล้วก็มีสวิตช์ on off สายไฟค่อนข้างจะเส้นใหญ่นะครับ ด้านหน้ามีอยู่ 3 ปุ่มก็จะมีปุ่มปรับกระแส ปรับ Arc Force แล้วก็ Hot Start นะครับ มีหน้าจออยู่ 2 อัน แล้วก็มี USB เอาไว้ชาร์จมือถือได้ด้วย ปลั๊กจะเป็นแบบนี้สายไฟเส้นใหญ่ ปลั๊กแบบนี้นี่เสียบค่อนข้างแน่นดี ตัวเครื่องก็ไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถหิ้วขึ้นไปทำงานที่สูงได้ ที่ให้มาก็จะมีค้อนเคาะสแลกหน้ากากกันแสงนะครับ สายเชื่อมอยู่ที่ 1.5 เมตร สาย ground ก็ 1.2 เมตรนะครับ ก็สั้นๆ แต่ผมว่ามันก็กระทัดรัดดีเพราะว่าถ้าสายยาวเนี่ยเวลาทำงานก็จะเกะกะอยู่พอสมควรนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ยาวๆก็ซื้อเพิ่มได้ สำหรับเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับ ผมพยายามมองหา nameplate นะที่ติดตัวเครื่องไม่มีนะครับ ดังนั้นก็น่าจะอ้างอิงจากในคู่มือนี้แล้วกันสำหรับสเปคเครื่องนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาต่อสายกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทดลองเชื่อมกัน เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยสักครั้งนะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน หน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับ นี้ปรับกระแสจนสุดอยู่ที่ 605 605 อันนี้ปรับกระแสนะครับ อันนี้ Arc Force ส่วนตัวนี้ก็เป็น Hot Start นะครับ ปรับต่ำสุดได้อยู่ที่ 31 นะครับ 31 แอมป์ สูงสุดก็อยู่ที่ 607 นะครับ ในส่วนนี้ก็มี USB ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทดลองการเชื่อมดูนะครับ โดยที่ผมจะวัดแอมป์ไปด้วยทั้งแอมป์ที่ออกจากตู้เชื่อมแล้วก็แอมป์ที่เข้าตู้เชื่อมนะครับ แอมป์ที่เข้าตู้เชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นแอมป์ AC นะครับ ส่วนแอมป์ขาออกจากตู้เชื่อมจะเป็นแอมป์ DC เบื้องต้นเดี๋ยวผมลองปรับมาที่ 300 ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นไงบ้างอ่ะเปิดเครื่องครับ อ่ะประมาณสัก 300 ส่วน Hot Start นี่ผมก็จะปรับให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกันก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลองเชื่อมดู 300 เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่เราปรับมาที่300เนี่ยมันจะเชื่อมไม่ค่อยติดเลยนะครับ เดี๋ยวลองปรับเพิ่มมาที่400ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเค เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมปรับเพิ่มมาที่500แล้วกันนะครับ อาจจะเกินไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าปรับมัน ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ ทีนี้ผมจะปรับจนสุดเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ600นิดๆนะ ทีนี้มาดูในส่วนของแนวเชื่อมกันดูบ้างนะครับ ตอนที่ผมปรับไปที่300มันจะเชื่อมไม่ค่อยติดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือที่ผมปรับไปประมาณ300นะ พอปรับมาที่400ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น400นะครับ แต่พอเราปรับมาที่500ที่500นี่เริ่มจะโอเคแล้วนะครับนี่ ตัวนี้500อันนี้เรามาดูรอยเชื่อมนะครับ อันนี้จะเป็น400นะที่เราปรับหน้าตู้เมื่อกี้ อันนี้500ส่วนตัวเนี้ยสุดๆของตู้แล้วก็คืออยู่ที่600ก็จะประมาณนี้ มันเป็นเหล็กหนาด้วยนะครับ มันต้องปรับไฟเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตู้เชื่อมมันตู้เล็กเนาะ ส่วนถ้าปรับประมาณ300มันจะเชื่อมไม่ค่อยติดเห็นไหมครับ มันจะแป๊บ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 นะ ต้องประมาณ400 400 500 600 ก็เอามาทดสอบให้ชมกันนะครับสำหรับตู้เชื่อมราคาไม่แพงเนาะ ตัวนี้ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ 900 กว่าบาท ส่วนไฟที่หน้าตู้นี่ก็อย่าไปเชื่อถืออะไรมันมากนักนะครับ เพราะว่ามันแอมมันมาไม่เต็มอยู่แล้วนะ แต่เท่าที่ลองใช้งานแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กับงบประมาณเท่านี้ ส่วนท่านไหนถ้าหากว่าสนใจนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปดูเองได้เลยชอบถูกใจก็ค่อยซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนขายอยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อมาใช้งานเหมือนกับ user หรือว่าผู้ใช้งานทั่วๆไปแค่นั้นเอง หากชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม สวัสดีครับ